สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มน้องเงือกสำนักงานใหญ่อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องทัวร์ค่ะ รับรถใหม่ในวันนี้เป็นรถรุ่นนะคะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด L นะคะอาขออนุญาตสัมภาษณ์และพูดคุยกับน้องทัวร์นิดนึงนะคะอ่าทำไมถึงเลือกใช้รถอีซูซุคะ
กู้เมืองได้ครับ
โอ้โอเคปัญหานัดเมืองขออยากกู้เมืองนะเจ้า โอเคค่ะ ได้เจ้า
ครับ
เออ
เอ่อรถอีซูซุได้ใช้งานดีครับ ประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์น้อย เครื่องยนต์หนึ่งจุดเก้าครับ
เออ
มันบ่เปลืองน้ำมันครับเวลาขี่ไปไหนไกลๆ
อ๋อ ก็คือเขาก็เป็นครอบครัวอีซูซุแล้วเลยนะเจ้าเนาะ
ครับบ้านก็มีรถอีซูซุ
เออ เออบ้านมีอีซูหลายกัน
ครับ
เออหลายกันนะคะ แล้วก็ที่ตามมาทางหัวหน้าแคทนะคะ เอฟ ซี ป้าแคทนะเจ้า
เอฟ ซี ใน TikTok ครับ
เอฟ ซี ใน TikTok ที่ตามมาเมื่อหรือยังค่ะ
ได้เป็นปีแล้วครับ
ได้เป็นปีแล้วนะเจ้า เออลูกค้าก็เลยตัดสินใจเลือกใช้อีซูเข้าป้าแคทเลย
ครับ
แล้วก็แปลงข้างนะ เสียงขึ้นดังมากนะคะสำหรับคะแนนบริการนะเจ้าบริการเป็นยังไงของคะคะแนนเต็มสิบให้จะได้
ซิปเลยครับ
คือซิปเลยมันก็
เลี้ยงกาแฟตัวเอง
เรื่องกาแฟเลย
ครับ
โอเคได้ก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะเจ้าที่ให้โอกาสเซลล์ปีใหม่อีซูซุนี่นะเจ้าได้ดูแลนะคะสำหรับรถใหม่ขอเงินร่ำรวยเงินทองโชคดีทุกการเดินทางนะเจ้าขับขี่ปลอดภัยน้องถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะได้ก่อน เอินหาใจบริการอยู่ได้นะเจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณมาก ๆ เลยเจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย